ใครที่เป็นผู้รับเหมาคุณจะเสียโอกาสตรงนี้ไปอย่างมากเลยนะครับถ้าเป็นผมนะผมรับนะครับแล้วผมก็ไปศึกษาหาความรู้มาก่อนว่ารับแบบนี้ทำได้จริงไหมทำได้ไหมถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งรับนะครับแต่ถามว่ามั่นใจและเคยไปดูงานเพื่อนมาแล้ว 3-4 งานนะครับเป็นผมผมรับนะอย่างที่ผมบอกตอนแรกผมรับเลยดูหลังคา เมทัลชีทฉนวน PU โฟมเป็นไง งดงามสวยเหมือน ทุกหลังเหมือนกันทุกหลังเพราะว่าแบบเราใช้แบบเดียวกันโอเคเนาะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเวนิวโฟลติวานนท์รังสิตหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
เวนิวโฟลหลังนี้นะครับต้องบอกว่าเราต่อเติมหน้าบ้านแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านนะบางช่างนะครับเลือกที่จะทำงานแต่หลังคาอย่างเดียวก็มีบางช่างบอกว่าไม่อยากเทปูนไม่อยากลงเสาเข็มอยากจะทำงานแต่หลังคางานแบบนี้เคล็ดลับของเขานั่นก็คือทำไวจบไวคุณผู้ชมแล้วก็ได้เงินไวแล้วก็ปัญหาก็ต้องบอกว่าน้อยด้วยดังนั้นช่างหลายๆชุดนะครับที่คุณทักไปหาเช่นทำกันสาดทำหลังคาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับงานพวกลงเข็มเทพื้นปูกระเบื้องเพราะว่างานพวกนี้จะหาช่างทำยากนะครับอย่างหน้างานนี้คุณผู้ชมจะเป็นหน้างานที่เราทำการลงเสาเข็มรอบบ้านให้คุณลูกค้าแล้วก็เทพื้นด้วยแล้วก็ทำหลังคารอบบ้านเลยนะซึ่งต้องบอกว่า เป็นงานที่เราเนี่ยรับปกติอยู่แล้วซึ่งเรารับทั้งปูกระเบื้องทั้งทำห้องครัวทั้งทำหลังคาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ว่า ถ้าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไปติดต่อกับผู้รับเหมาหรือไปบริษัทนู้นบริษัทนี้ที่เขารับทำแต่หลังคาอย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายนะครับคุณต้องไปจ้างช่างมาลงเสาเข็มเองเทพื้นเองอีกชุดหนึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ท่านเจ้าของบ้านเสียเวลาเนาะ ฝั่งนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของงานหลังคานะครับตรงนี้เป็นลักษณะงานตัว L เดี๋ยวตากล้องเดินมาใกล้ๆหน่อยเป็นตัว L เลย ซึ่งตัว L อันนี้เนี่ยนะครับเราใช้เป็นแขนค้ำในการรับน้ำหนักแล้วก็ซ่อนรางน้ำสเตนเลสอยู่ข้างในหมดเลยนะครับหลังคาหน้าบ้านเป็นหลังคาไวนิลท้องเรียบแล้วก็ทำฝ้าระแนงนะซึ่งหน้าบ้านตรงนี้ในส่วนของโรงรถเนี่ยจะเป็นลักษณะ เสาแผงนะครับเสาแผงตรงนี้เนี่ยเราทำการ ลงด้วยที่แบบเสาเข็มรับเสาแผงนะครับแล้วก็เสาแผงชุดนี้จะมีการรับน้ำหนักนะครับคู่กับเสาแผงอีกชุดหนึ่งซึ่งทั้ง2ชุดตรงนี้เนี่ยจะทำให้การรับน้ำหนักของหลังคาหน้าบ้านเนี่ยนะครับโหลดลงตรงนี้เยอะที่สุดนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ควรจะตั้งเสาด้วยนั่นก็คือเสาฝั่งตัวบ้านไม่ว่าจะเป็นเสาต้นนี้ขนาด 4x4 หรือไม่ว่าจะเป็นเสาต้นนี้ก็ 4x4 เช่นเดียวกันตรงนี้จะรับน้ำหนักไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับ มีการเอาเหล็กกระเสนะครับมาใส่ฝั่งตัวบ้านแล้วก็ช่วยในการพยุง แต่ตรงนี้ก็ต้องใส่เสาเช่นเดียวกัน ซึ่งช่างบางชุดเขาไม่แนะนำให้ใส่ แต่ปัจจุบันที่ผมทำคลิปไปประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เห็นหลาย ๆ หลังมีการตั้งเสาฝั่งตัวบ้านกันเกือบหมดแล้วนะครับเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นปูนที่เราทำการลงเสาเข็มให้คุณลูกค้าแล้วก็เทปูน จริง ๆ แล้วคุณลูกค้าเนี่ยต้องการให้ผู้รับเหมาอีกชุดหนึ่งมาทำพื้นนะครับ จริงๆแล้วก็เห็นด้วยนะ ถ้าเขาเป็น พื้นเฉพาะทางเช่น พื้นอีพ็อกซี่นะครับอีพ็อกซี่ถามว่าเราทำได้ไหมเราเนี่ยไม่ค่อยได้ทำดังนั้นช่างของเราเนี่ยก็ต้องไปทดสอบไปฝึกทักษะมาก่อนนะครับใครที่อยากจะทำอะไรที่มันพิเศษเฉพาะเจาะจงเนี่ยปรึกษาเราได้นะเรายินดีแนะนำบริษัทที่เป็นมืออาชีพแล้วก็เฉพาะเจาะจงให้นะครับเหมือนบริษัทเราลงเข็มแบบนี้โอ้โหเราทำมาเป็นพันหลังแล้วเทพื้นนะครับทำมาเลยอ้อมมาถึงด้านข้างตัวบ้านเลยคุณผู้ชม ข้างบนเราก็รับทำหลังคาด้วยนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าให้เรามาลงเสาเข็มอย่างเดียวเรารับไหมเราก็รับนะเทพื้นอย่างเดียวเราก็รับนะแต่ต้องดูปริมาณงานด้วยคุณลูกค้านะครับทีนี้ในส่วนของงานหลังคาก็จะมีท่านเจ้าของบ้านเนี่ยถามบริษัทที่รับทำหลังคาว่าคุณรับทำหลังคาแบบนี้ไหมไวนิลฝาระแนงทำไหมทำ รับทำแต่ท่านเจ้าของบ้านก็อยากจะให้เขามาลงเสาเข็มด้วยให้มาเทพื้นด้วยแต่เขาไม่ได้รับดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้รับเหมาคุณจะเสียโอกาสตรงนี้ไปอย่างมากเลยนะครับถ้าเป็นผมนะผมรับนะครับแล้วผมก็ไปศึกษาหาความรู้มาก่อนว่ารับแบบนี้ทำได้จริงไหมทำได้ไหมถ้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งรับนะครับแต่ถามว่ามั่นใจและเคยไปดูงานเพื่อนมาแล้ว 3-4 งานนะครับเป็นผมรับนะอย่างที่ผมบอกตอนแรกผมรับเลยนะครับก็หาข้อมูลมาก่อนฝึกของพวกนี้ฝึกกันได้เรียนรู้กันได้นะครับ ฝากถึงช่างและผู้รับเหมานะครับทีนี้ต่อมาด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมก็มีการลงเสาเข็มไปถึงด้านหลังเลยตรงนี้เราทำการเทพื้นขัดหยาบเอาไว้ซึ่งเทพื้นแล้วก็หาระดับไปด้วยนะครับแล้วก็ขัดหยาบไว้ซึ่งพื้นตรงนี้เนี่ยอนาคตท่านเจ้าของบ้านน่าจะนะผมมองนะน่าจะเอาคอนกรีตสแตมป์หรือเอาพื้นที่แบบเฉพาะทางมาลงนะครับรวมไปถึงตรงนี้ด้วยเราทำ step ให้ด้วยนะครับตรงนี้ step สูงต่ำนะครับตรงนี้เป็นโซนซักล้างที่เราลงเสาเข็มตั้งแต่หน้าบ้านมาถึงข้างหลังบ้านแล้วก็ตรงนี้เทปูนต่างระดับให้รวมไปถึงการทำหลังคาตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมจะเป็นหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU โฟมแล้วก็ ใส่รางน้ำสแตนเลสนะครับแล้วพื้นตรงนี้เราก็ทำบ่อ service ให้ตอนเทปูนแล้วก็ทำการกั้นเพื่อที่จะยกฝาบ่อขึ้นมาในระดับความสูงที่ต่างจากเดิมนะครับตรงนี้เรายกฝาบ่อขึ้นมาหมดเลยรวมไปถึงการใส่ฝาสแตนเลสตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะเอาไว้ service ในอนาคตนะตรงนี้เราก็ดูแลให้ครบจบในที่เดียวดังนั้นเนี่ยผลงานนะครับหลายๆผลงานเป็นที่การันตีอยู่แล้วคุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูได้ใน YouTube นะครับเรามีมากกว่า 1,600 คลิปนะครับมีงานจบไปมากกว่า 1,000 หลังนะครับเนาะถ้าใครสนใจก็ลองย้อนไปดูได้นะครับใครอยากทำอะไรลองพิมพ์ว่าส.แสงทองการช่างแล้วก็เว้นวรรคงานที่คุณอยากทำเช่นงานเทพื้นงานพื้นโรงรถงานห้องครัวงานโซนซักล้างหลังบ้านงานหลังคา นะครับงาน renovate บ้านทาสีใหม่ทำห้องน้ำทำเขื่อนดินสไลด์เนาะและมีอีกหลากหลายนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวไปทำห้องทำพื้น terrace ห้องผู้สูงอายุ ห้องอเนกประสงค์ ห้องน้องหมาน้องแมว มีหมดแล้วทำต่อเติมอาคาร 2 ชั้นติดกับตัวบ้านก็ทำนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะไม่เลือกงานไม่ยากจนฝากผู้รับเหมาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ อยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างหรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 ดูหลังคา เมทัลชีทฉนวน PU โฟมเป็นไง งดงามสวยเหมือน ทุกหลังเหมือนกันทุกหลัง เพราะว่าแบบเราใช้แบบเดียวกันโอเคเนาะระแนงบังตาเนี่ยด้านหลังเมื่อกี้ลืมพูดก่อนจบคลิปนิดนึงนี่ระแนงบังตาระแนงโป่งทำนะครับจ้ำปั๊มน้ำแทงน้ำจ้ำขึ้นมายกแทงน้ำขึ้นมา ต่อท่อขึ้นมานะครับเพราะเราเทพื้นทำนะครับดูแลให้หมด แต่งาน built-in ตอนนี้นะครับอย่างงาน built-in เราเคยรับทำนะครับอย่างงาน built-in อย่างเงี้ยข้างในเงี้ย ทำอะไรนะทำห้องใช่ไหม มีการ ทำกุไม้นะครับ ชั้นวางทีวี ตรงนี้ชั้นวางทีวีคุณผู้ชมด้านในนี้ นี่ขออนุญาตเข้ามาก่อนนะ เคาน์เตอร์บาร์ เนี่ยเป็นงานที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ถนัด ผมมีงานรับงานแค่ 1 ปีต่อ 1 หลังเองนะครับเป็นงาน built-in 1 ปีต่อ 1 หลัง ไม่เกินนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีคนติดต่อมาเยอะ แต่ว่าเราบอกว่าเรารับจำนวนจำกัดก็คือรับน้อยมาก แต่ถ้าเป็นงานต่อเติมต้องบอกให้เลยว่าเรารับ จำนวนมากนะครับ ก็สามารถเริ่มงานได้ทันทีภายใน 30 วันหลังจากที่ลูกค้าเซ็นสัญญา อันนี้คือ commitment ของเราที่เราเป็นคำมั่นสัญญา เป็นพันธสัญญาให้กับคุณลูกค้าเลยดังนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับ เริ่มงานภายใน 30 วัน เราจะจัดทีมช่างที่เป็นมืออาชีพ เราจะจัดทีมช่างที่เป็นเฉพาะทาง ช่างเสาเข็มก็ทำเสาเข็มอย่างเดียว ช่างเสาเข็มผมไม่เคยมายกปูน ไม่เคยมาผสมปูน ไม่เคยมาเทปูน แล้วก็ไม่เคยมาปูกระเบื้องนะครับ ต้องบอกว่าแล้วช่างปูกระเบื้องก็เช่นกัน ก็ไม่เคยไปตอกเสาเข็มนะครับ ดังนั้นเราใช้เฉพาะทางจริงมาทำงานได้กับคุณ คุณมั่นใจได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ